กราบสวัสดีครับกราบสวัสดีคุณพ่อคุณแม่ FC ทางช่องทุกทุกท่านครับพบเจอกันช่วงบ่ายของวันที่ 9 ครับมื้อนี้วันอาทิตย์ที่9เป็นวันหยุดพักผ่อน ของใครหลายๆคนนะครับมื้อนี้วันที่9มาพบมาเจอกันช่วงบ่าย นะครับ ช่วงเช้าแอดวิไลได้ปล่อยตัวเลขแนวทางนะครับของปู่โคราชนะครับตารางเงินล้าน นะครับ สำหรับคลิปนี้ช่วงบ่ายนะครับ แอดวิไลก็เสร็จสิ้นธุระช่วงเช้าไปมาพบเจอกันช่วงบ่ายครับบ่เป็นหยังครับมาพบมาเจอกันคือเก่าเหมือนเดิม บ่ว่าจะเปลี่ยนช่วงบ่ายช่วงแลงนะครับ หาเวลามาพบมาเจอกันกับ FC คุณพ่อคุณแม่คือเก่าเหมือนเดิมนะครับ ก็ถือว่าคงจะผ่านพ้นไปหรือจังใดก็บ่รู้นะครับสำหรับ พายุ นะครับ คันแมกีนะครับ สร้างความหนักอกหนักใจให้เกษตรกรพอสมควรนะครับเพราะว่าเกี่ยวเข่ากันหลาย บางท่านก็เข่านะครับค่าผ่าแงงผ่าล้าน ผ่าเขียวกัน แอดวิไลก็ว่าจะเกี่ยวนะครับวันที่8กับพายุเข้าก็เลยยกเลิกไปพอดีมื้อนี้นะครับรถเพิ่นก็เลยนัดเป็นมื้ออื่นวันที่10นะครับก็เลยก็ต้องรอกันนะครับเพราะว่าเพิ่นนัดแล้ว นะครับก็เลยจะคงจะเป็นมื้ออื่นนะครับ ครับเรื่องฟ้าฝนพายุนะครับแอดวิไลก็คิดว่าผ่านพ้นไปแล้วล่ะคงจะบ่มาอีกนะครับ แล้วก็เฮาเข้าเรื่องตัวเลขแนวทางนะครับ ช่วงบ่ายนะครับประเดิมช่วงบ่ายก็คือ แอดวิไลนะครับได้ตัวเลขแนวทางจากชบาพารวยนะครับเพิ่นส่งมาให้แนวทางของตาจัน เป็นชุดบนนะครับชุดบน เพราะว่าชุดล่างปล่อยไปแล้วนะครับสำหรับตาจัน สรุปแล้วของตาจันเพิ่นมีสูตรแยกบนแยกล่างนะครับ คลิปนี้จะเป็นบนหลังจากเขาปล่อยชุดล่างไปแล้วสรุปไปแล้วนะครับ แอดวิไลปล่อยไปมี FC ถามมาว่าอนงรักปล่อยหรือยังอนงรักปล่อยแล้วเด้อ FC ปล่อยตั้งแต่ตองงวดกัน บางท่านนะครับอาจจะลืม กดกระดิ่งแจ้งเตือนหรือว่าเฮากดไว้ก็จริงนะครับ กดติดตามไว้ก็จริงแต่บางเที่ยบางที่ ระบบของทาง YouTube เพิ่นอาจมีการเปลี่ยนแปลงก็ได้นะครับ ให้กดกระดิ่งแจ้งเตือนนำนะครับเป็นบางครั้งนะครับให้กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นำ อาจจะเป็นนำระบบของไผของมันนะครับ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับเวลาทางช่องอัปเดตคลิปใหม่ๆลง คุณพ่อคุณแม่ FC ทุกท่านจะบ่พลาดข่าวสารแนวทางนะครับ สำหรับตาจันนะครับคลิปนี้จะเป็นบนนะครับหลังจากเขาปล่อยชุดล่างไปแล้วนะครับ บน เริ่มกันนะครับ จากเลขวิ่งกันก่อนนะครับ วิ่งบนนะครับ ตาจันได้มาที่ 8 กับ 3 นะครับ นี่คือวิ่งบน ต่อไปครับ ติดบน ติดบนได้มาที่ 7 0 3 ครับ นี่คือติดบน วิ่ง 8 กับ 3 ติดนะครับคือ 703 ครับ จับคู่นะครับ มาเบิ่งชุดจับคู่กันนะครับ จับคู่ ชุดแรกครับ 87 80 83 ต่อไปครับ 37 03 ย้ำว่าเป็นบนอย่างเดียวเด้อ FC แล้วก็ 33 กัน ตัวกันนะครับ มาเบิ่งตัวกัน ของตาจันนะครับ ตัวกันคือ ตัวกันตัวระวัง 50 60 53 63 อันนี้คือตัวกันตัวระวังนะครับ ของตาจันชุดบน ครับ แอดวิไลจะทวนให้ฟังอีกรอบหนึ่ง เดี๋ยวแอดวิไลปรับมุมกล้องก่อนเด้อ FC แอดวิไลลืมเบิ่งมุมกล้อง เรียบร้อยครับ นี่คือตัวเลขแนวทางของตาจันนะครับ เป็นบนนะครับ ชุดล่างเฮาสรุปไปแล้วนะครับ นี่คือชุดบนนะครับ นี่คือชุดบนนะครับของตาจัน ทวนอีกรอบนึงนะครับ วิ่ง 7 กับ วิ่ง 8 กับ 3 นะครับ ติด 703 จับคู่ครับ มี 87 80 83 37 03 33 ตัวกันคือ 50 60 53 63 นั่นคือตัวกันนะครับ มาเบิ่งตัววงกลมกันนะครับ เลขวิ่งนะครับ ตาจันวงกลมไปที่ 3นะครับ วงกลมไปที่ 3สำหรับชุดบนนะครับ แล้วก็เลขติดนะครับ วงกลมไปที่ 3 เหมือนเดิม จับคู่เรียบร้อยนะครับ ตัวที่วงกลม 83 03 ตัวรองนะครับคือ 80 นะครับ ถือว่าสรุปให้เรียบร้อยนะครับ สรุปวันที่ ครับ มื้อนี้วันที่ 9 พ.ย. พฤศจิกายน 68 นะครับ สรุปแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะครับ แนวทางของตาจันชุดบน ชุดล่างสรุปไปแล้วปล่อยไปแล้วนะครับ ตัวเลขแนวทางคงจะชัดเจนนะครับ สำหรับตาจันนะครับ ครับ มี FC ถามหานะครับ เซียนไส้อยู่นะครับ เดี๋ยวแอดวิไลจะติดต่อเซียนไส้ไปนะครับ ยังบ่ได้ติดต่อเซียนไส้เลยนะครับ สำหรับตัวเลขแนวทางงวดประจำวันที่ 16 นะครับ คลิปนี้แอดวิไลจะจากลากันไป FC รอสำนักใดรอติดตามกันนะครับ เดี๋ยวแอดวิไลจะติดตามให้ ได้กันทุกสำนักแน่นอนงวดนี้ อายุดีมีแฮงครับ สุขๆ หมานๆ กับชุดบนของตาจัน จากลากันไป ดูแลสุขภาพให้ดี สวัสดีครับ